ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะ เข้าสู่ห้องเรียนคุณครูกรรณิกา จันทร์หงษ์นะคะ กับวิชาการงานอาชีพสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันที่หน่วยเรียนรู้ที่ 1 นะคะ เรื่องงานบ้านสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะเรียนกันในเรื่องการจัดการงานบ้านอย่างเป็นระบบนะคะ เรามาดูกันก่อนนะคะว่าการจัดการงานบ้านอย่างเป็นระบบนะคะ เป็นกระบวนการการทำงานตามลำดับขั้นตอนซึ่งสามารถมอบหมายงานติดตาม ควบคุมแล้วก็ตรวจสอบการทำงานนะคะ จนได้ผลงานที่มีคุณภาพนะคะ ช่วยประหยัดทั้งเวลาประหยัดทั้งแรงงาน แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวนั่นเองนะคะ เรามาดูกระบวนการทำงานบ้านกันดีกว่านะคะ กระบวนการทำงานบ้านนะคะ จะมีขั้นตอนหลักๆอยู่ 3 ขั้นตอนดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือ 1 นะคะ การวางแผนงานบ้านนะคะ 2 นะคะ การทำงานบ้านตามแผนนะคะ และ 3 นะคะ เป็นการประเมินผลนะคะ การวางแผนการทำงานบ้านนะคะ เป็นการกำหนดงานนะคะ ที่จะทำแล้วก็เป้าหมายของงานที่จะทำนะคะ และยังต้องกำหนดวิธีการทำงาน วัสดุอุปกรณ์นะคะ ที่ใช้ในการทำงาน แล้วก็กำหนดผู้รับผิดชอบนะคะ ในแต่ละงานด้วยนะคะ ขั้นตอนที่2นะคะ จะเป็นการทำงานบ้านตามแผนของเราที่ได้วางเอาไว้นะคะ เป็นการทำงานบ้านตามแผนงานที่กำหนดนะคะ ซึ่งก็จะช่วยลดความสับสน และก็ความผิดพลาดในการทำงานได้นั่นเองนะคะ ส่วนขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เป็นการประเมินผลงานนะคะ เป็นการตรวจสอบว่างานที่ทำเนี่ยมีข้อบกพร่องตรงไหนนะคะ ถ้ามีข้อบกพร่องเราก็ต้องทำการปรับปรุงแล้วก็แก้ไขให้ดีขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อไปมาดู ตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างของการ กระบวนการการทำงานบ้านนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะของเราก็จะเป็นการวางแผนการกวาดพื้นนะคะ ซึ่งตอนวางแผนเนี่ยเราจะต้องกำหนดเป้าหมายนะคะ ว่าเรากวาดพื้นไปเพื่ออะไรนะคะ กวาดพื้นไปเพื่ออะไร ต้องกำหนดว่าเราจะมีวิธีการกวาดพื้นแบบไหนนะคะ ใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรบ้าง แล้วก็เวลาที่ใช้ทำงานใช้เวลาเท่าไหร่ และใครเป็นผู้รับผิดชอบนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเป็นขั้นตอนที่ลงมือปฏิบัติตามแผนของเราที่ได้วางไว้นั่นเองนะคะ ส่วนขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือขั้นตอนการประเมินผลงานที่กวาดแล้วนะคะ กวาดดูแล้วประเมินว่าสะอาดหรือไม่สะอาดอย่างไรนะคะ ถ้าสะอาดดีแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะ ก็ถือว่าบรรลุไปตามเป้าหมาย ถ้าไม่สะอาดก็คือต้องกลับมาปรับปรุงแก้ไขให้พื้นนั้นสะอาดนั่นเองนะคะ เรามาดูนะคะ แผนการทำงานบ้านที่ดีนะคะจะมีอะไรบ้างนะคะ1เลยนะคะเรียงลำดับความสำคัญของงานนะคะว่างานใดสำคัญเป็นอันดับแรกและงานใดสำคัญรองลงมานะคะอันไหนที่สำคัญนะคะเราก็ควรทำก่อนนะคะ ข้อที่2นะคะก็จะระบุนะคะวันเวลาแล้วก็กิจกรรมในแผนงานอย่างละเอียดนะคะเพื่อให้ผู้ที่เข้ามาอ่านนะคะได้เข้าใจง่ายนะคะแล้วก็มีความเข้าใจที่ตรงกันนั่นเองนะคะ ข้อที่3นะคะเราจะต้องระบุผู้รับผิดชอบนะคะในแต่ละงานโดยเลือกให้เหมาะสมกับวัยนะคะเหมาะสมกับความสามารถหรือว่าเวลาว่างของผู้รับผิดชอบในงานนั้นๆนั่นเองนะคะข้อ4นะคะเราจะต้องจัดสรรเวลาให้เหมาะสมกับงานนะคะโดยงานที่ใช้แรงงานมากนะคะเราก็จะใช้เวลาในการทำงานนั้นค่อนข้างมากตามไปด้วยนะคะอย่างเช่นการพรวนดินตัดหญ้านะคะตักน้ำทำความสะอาดบ้านครั้งใหญ่เนี่ยเราควรทำในตอนเช้านะคะหรือว่าทำเฉพาะวันหยุดเท่านั้นนะคะส่วนงานที่ใช้แรงน้อยนะคะแล้วก็ใช้เวลาทำงานไม่มากนักอย่างเช่น การกวาดปัดกวาดเช็ดถูนะคะเราควรทำทุกวันนั่นเอง ที่5นะคะ ข้อ5นะคะต้องจัดสรรเวลาว่างร่วมกันนะคะหลังจากทำงานบ้านแล้วนะคะเพื่อให้สมาชิกในครอบครัวเนี่ยได้พูดคุยกันนะคะแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันบ้างนะคะอย่างเช่นการดูโทรทัศน์การออกกำลังกายการทำสวนหรือว่าการรับประทานอาหารเย็นร่วมกันนั่นเองนะคะข้อที่6นะคะแผนงานที่กำหนดไว้นะคะจะต้องปรับปรุงหรือว่าเปลี่ยนแปลงได้ตามความเหมาะสมนะคะข้อที่7ค่ะแผนงานที่กำหนดไว้ทุกคนจะต้องสามารถปฏิบัติได้นะคะเรามาดูตัวอย่างนะคะของคุณครูนะคะ แผนการทำงานบ้านนะคะในวันหยุด1วันนะคะเรามาดูนะคะคุณครูกำหนดอะไรไว้บ้างกำหนดเวลาเห็นไหมคะ กำหนดงานลักษณะงานนะคะและกำหนดผู้รับผิดชอบดูตัวอย่างนะคะเวลาช่วง 8 โมงถึง 10 โมงนะคะงานบ้านที่ทำก็คือการกวาดถูบ้านนะคะผู้รับผิดชอบคือใครมีคุณแม่ ลูกชายและลูกสาวนะคะเห็นไหมคะว่ามีการกำหนดเวลากำหนดงานแล้วก็ผู้รับผิดชอบอย่างละเอียดนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูความหมายของคำว่าทักษะการจัดการนะคะทักษะการจัดการหมายถึงอะไร ทักษะการจัดการนะคะ หมายถึงความพยายามของบุคคลนะคะ ที่จะจัดระบบงานในการทำงานเป็นรายบุคคลนะคะ แล้วก็จัดระบบคนนะคะในการทำงานเป็นกลุ่ม เพื่อให้การทำงานนั้นสำเร็จไปตามเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะคะ ทักษะการจัดงานบ้านนะคะ จึงเป็นการทำงานบ้านด้วยตนเองนะคะ เพียงคนเดียวหรือว่าเป็นการทำงานบ้านร่วมกับสมาชิกในครอบครัวอย่างเป็นระบบ มีความประณีตแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ รู้จักใช้พลังงานนะคะ แล้วก็ทรัพยากรอย่างคุ้มค่านะคะ เพื่อให้งานนั้นสำเร็จไปตามเป้าหมายนะคะ อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะคะ โดยการนำความรู้นะคะ เรื่องการจัดงานบ้านอย่างเป็นระบบนะคะ มาใช้เขียนแผนการทำงานบ้านนะคะนำมาประยุกต์ใช้นะคะกับงานแต่ละงานที่จะทำนั่นเองค่ะ เรามาดูการจัดห้องครัวกันดีกว่านะคะ ห้องครัวเราทราบอยู่แล้วว่าเป็นสถานที่ที่เอาไว้เตรียมอาหารประกอบอาหารนะคะ จัดวางแล้วก็เก็บสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆในครัวนะคะ และบางครอบครัวก็อาจจะมีโต๊ะรับประทานอาหารอยู่ในห้องครัวด้วยนะคะ การจัดวางสิ่งของเครื่องใช้ในห้องครัวนะคะ เราจะต้องวางในตำแหน่งที่เหมาะสมนะคะ ก็จะช่วยทำให้เดินเข้าออกภายในห้องครัวได้อย่างสะดวก แล้วก็มีความคล่องตัวในการทำงานนะคะ ดูแลรักษาและทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ ซึ่งมีแนวทางดังต่อไปนี้ค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือเป็นการจัดห้องครัว 4 แบบนะคะ เอามาให้ดู 4 แบบนะคะ เห็นสัญลักษณ์ไหม มีสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ หมายถึงตู้เย็นนะคะ หมายเลข 1 หมายถึงโต๊ะเตรียมอาหารสด หมายเลข 2 หมายถึงอ่างล้างนะคะ หมายเลข 3 ก็คือเตาปรุงอาหารนะคะ หมายเลข 4 เป็นโต๊ะจัดและตกแต่งอาหารที่ปรุงเสร็จแล้วนะคะ มาดูแบบที่ 1 กันนะคะ แบบที่ 1 เป็นจัดแบบแนวเส้นตรงนะคะ เส้นตรงนะคะ เราจะนิยมจัดกับบ้านที่มีเนื้อที่ค่อนข้าง จำกัดนะคะ จัดแบบชิดผนังด้านเดียวนะคะ เราเรียกว่าจัดแบบเส้นตรง ต่อไปนะคะจะเป็นการจัดแบบตัว L นะคะ ตัว L ใช้กับห้องครัวที่มีลักษณะค่อนข้างแคบแต่ว่ายาวนะคะ ชิดกับผนังทั้งสองด้านก็คือด้านนี้ด้านที่ 1 ด้านนี้เป็นด้านที่2นะคะ ต่อไปนะคะเป็นการจัดแบบชิดผนังทั้ง3ด้านนะคะ ด้านที่ 1 2 3 หรือเราเรียกว่าจัดแบบตัว U นั่นเองนะคะ เหมาะกับห้องครัวที่มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมด้านเท่ากันนะคะ ก็จะจัดแบบตัว U นะคะ หรือว่าค่อนข้างกว้างนิดนึงนะคะ ก็จะจัดแบบตัว U ได้ ส่วนการจัดแบบที่4นะคะเราเรียกว่าจัดแบบขนานนะคะจัดแบบขนานจัดแบบขนานจะใช้สำหรับห้องครัวที่มันมีประตูนะคะ มีประตูอยู่ตรงข้ามกันนะคะ2ประตูตรงนี้นะคะตรงนี้กับตรงนี้เราเรียกว่าการจัดแบบขนานนะคะและที่สำคัญนะคะในห้องครัวนะคะจะต้องมีขยะนะคะสำหรับใส่เศษอาหารซึ่งจะต้องแยกด้วยนะคะว่าเป็นอาหารแห้งหรือว่าเราเรียกขยะแห้งแล้วกันเนาะขยะแห้งหรือว่าขยะเปียกนะคะแล้วก็ต้องมีปลั๊กไฟนะคะเพื่อใช้ใน และต้องมีปลั๊กไฟนะคะเพื่อใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะเช่นตู้เย็นกระติกน้ำร้อนเตาไมโครเวฟหรือว่าหม้อหุงข้าวนะคะ เรามาดูวิธีการจัดเก็บอุปกรณ์ประกอบอาหารแล้วก็รับประทานอาหารในห้องครัวกันดีกว่านะคะอุปกรณ์ประกอบอาหารและรับประทานอาหารในห้องครัวนะคะที่ล้างสะอาดนะคะเราก็ต้องผึ่งให้แห้งแล้วก่อนนะคะถึงจะนำมาจัดเก็บดังต่อไปนี้นะคะหม้อ ลังถึง คว่ำไว้บนชั้นวางหรือเก็บไว้ในตู้ที่โปร่งนะคะลังถึงคืออะไรนักเรียนอาจจะไม่คุ้นลังถึงหรือเราเรียกว่าซึ้งอะค่ะที่เอาไว้นึ่ง ของนะคะเราเรียกว่าลังถึงนะคะ2นะคะครกนะคะคว่ำไว้บนชั้นวางโปร่งๆสากและเขียงวางไว้ข้างๆกันนะคะ กระทะตะหลิวทัพพีกระชอนที่มีรูสำหรับแขวนนะคะให้แขวนไว้บนที่แขวนส่วนที่ไม่มีรูแขวนให้วางไว้ในที่วางนะคะ มีดนะคะเก็บไว้ในที่เสียบเพื่อป้องกันคมมีดกระทบกันเสียหายนั่นเองค่ะจานชามถ้วยนะคะคว่ำไว้บนชั้นวางโปร่งๆนะคะหรือว่าเก็บใส่ไว้ในตู้นะคะแก้วน้ำถ้วยนะคะคว่ำไว้บนชั้นวางหรือว่าเก็บเอาไว้ในตู้นะคะ ช้อนส้อมนะคะวางไว้ในที่ที่วางนะคะหรือว่าภาชนะที่มีฝาปิดนะคะ ต่อไปนะคะเป็นการจัดเก็บเครื่องปรุงรสนะคะข้าวสารแล้วก็อาหารแห้งในห้องครัวนะคะหลังใช้งานแล้วนะคะเราจะต้องปิดฝาขวดหรือภาชนะเครื่องปรุงรสนะคะหรือว่าถังข้าวสารเหล่านี้นะคะให้แน่นสนิทก่อนนำไปจัดเก็บนะคะ เรามาดูกันนะคะขวดเครื่องปรุงรสนะคะวางรวมกันไว้บนชั้นวางใกล้กับเตาปรุงอาหารเพื่อเวลาที่เราหยิบใช้จะได้สะดวกในการหยิบใช้นั่นเองนะคะข้าวสารนะคะน้ำตาลเกลือกะปินะคะเราก็วางไว้ในที่ที่โปร่งๆนะคะไม่อับชื้นแล้วก็ไม่ร้อนนะคะส่วนหอมกับกระเทียมนะคะเราจะแขวนไว้ในที่ที่โปร่งนะคะหรือวางไว้ในตะกร้าที่โปร่งๆถ้าเราซื้อกลับมาจากตลาดแล้วถ้าอยู่ในถุง เราไม่ได้เอาออกจากถุงมันจะเป็นยังไงคะ อาจจะเกิดเชื้อราได้นะคะที่หอมและกระเทียมอาจจะเกิดเชื้อราทำให้เสียหายได้นะคะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะปลากระป๋องวุ้นเส้นสิ่งเหล่านี้นะคะเราจะต้องเก็บใส่ในตู้ให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ ปิดประตูตู้ให้เรียบร้อยด้วย ต่อไปนะคะเรามาดูวิธีการจัดตู้เย็นนะคะตู้เย็นเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้เก็บรักษาอาหารนะคะให้คงความสดไว้นะคะแล้วก็ไม่เน่าเสียในระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นนะคะเพื่อรอการนำมารับประทานหรือประกอบอาหารนะคะการใช้ตู้เย็นอย่างมีประสิทธิภาพนะคะทำได้โดยไม่เปิดปิดตู้เย็นบ่อยๆละลายน้ำแข็งในช่องแข็งทุก 1-2 สัปดาห์นะคะแต่สมัยนี้ตู้เย็นใหม่ๆก็ไม่ต้องกดละลายน้ำแข็งแล้วนะคะจะเป็นระบบละลายน้ำแข็งอัตโนมัตินะคะแต่ถ้าเป็นตู้เย็นในระบบเก่าๆนะคะเราก็ยังต้องกดละลายน้ำแข็งอยู่นะคะทุกๆ 1-2 สัปดาห์นะคะทำความสะอาดชั้นวางต่างๆในตู้เย็นอยู่เสมอนะคะและจัดวางอาหารให้เป็นระเบียบตามอุณหภูมิที่เหมาะสมในช่องนั้นๆนะคะเพราะว่าอาหารแต่ละชนิดนะคะมีลักษณะแล้วก็ระยะเวลาในการเน่าเสียที่แตกต่างกันออกไป อันนี้เป็นแนวทางนะคะการจัดตู้เย็นนะคะเรามาดูกันนะคะช่องที่1นะคะช่องตรงนี้นะคะหรือเราเรียกว่าช่องอะไรคะช่องแช่แข็งนะคะจะมีอุณหภูมิประมาณ-18 องศาเซลเซียสนะคะเป็นช่องที่มีความเย็นมากที่สุดนะคะเหมาะแก่การแช่อาหารแช่แข็งต่างๆอย่างเช่นพวกไอศครีมหรือว่าน้ำแข็งนะคะ ช่องที่2ตรงนี้นะคะเราเรียกว่าช่องใต้ ช่องแช่แข็งนะคะมีอุณหภูมิประมาณ-1 องศา 0 องศาหรือว่า 1 องศาเซลเซียสนะคะโดยประมาณนะคะ ใช้เก็บอาหารประเภทเนื้อสัตว์ต่างๆหมูแฮมไส้กรอกอาหารทะเลนะคะก่อนแช่นะคะเราควรปิดให้มิดชิดหรือว่าใส่กล่องนะคะใส่กล่องปิดฝาให้มิดชิดแล้วก็ใส่เข้าไปในช่องนี้นะคะช่องที่2นั่นเอง ช่องที่3นะคะช่องนี้นะคะก็คือช่องเก็บของทั่วไปนะคะอุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ 2-5 องศาเซลเซียสนะคะเหมาะสำหรับการเก็บของที่บริโภคหรือใช้ไม่หมดนะคะแล้วต้องนำกลับมาใช้อีกอย่างเช่นพวกขนมหวานอาหารสำเร็จรูปนะคะยานะคะแล้วก็ไม่ควรนำอาหารหรือขนมที่ซื้อมาเนี่ยแช่ทั้งถุง เราควรจะเปลี่ยนใส่ภาชนะที่สะอาดนะคะแล้วก็ปิดฝาให้มิดชิดก่อนที่จะเข้าตู้เย็นนั่นเองนะคะ ช่องที่ 4 นะคะ เป็นช่องแช่ผักและผลไม้นะคะ อุณหภูมิจะอยู่ที่ 6-8 องศาเซลเซียสนะคะ เหมาะสำหรับบรรจุผักและผลไม้นะคะ หรือว่าผักผลไม้ที่ปอกเปลือกแล้วนะคะ เราก็จะห่อหุ้มนะคะ ด้วยพลาสติกหรือว่าถุงนะคะ ส่วนผักที่เป็นใบนะคะ เช่นพวกผักชีขึ้นช่ายเราควรเด็ดใบที่เน่าเสียทิ้งก่อนนะคะ แล้วก็นำไปห่อด้วยใบตองหรือกระดาษก็ได้นะคะ กระดาษหนังสือพิมพ์ก็ได้นะคะ หรือว่าใส่ถุงก็ได้นะคะ เก็บวางเอาไว้นะคะ ไม่ให้ซ้อนกัน เพราะว่าการซ้อนทับกันเนี่ยจะทำให้ผักเกิดรอยช้ำได้นั่นเองนะคะ มาดูช่องที่ 5 นะคะ ก็คือเป็นส่วนของ ประตูเปิดปิดหรือว่าบานพับนะคะ จริงๆช่องนี้นะคะ มันเป็นช่องที่เอาไว้สำหรับวางของที่เราหยิบใช้บ่อยๆนะคะ พวกไข่น้ำดื่มอะไรพวกนี้นะคะวางได้ แต่ว่าข้อเสียก็คือถ้าเรานำของหนักๆมากๆ มาวางไว้บริเวณนี้ ประตูตู้เย็นของเราอาจจะเป็นยังไงได้คะ อาจจะเสียได้เร็วนะคะ ได้ง่ายขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเอาของหนักๆมากๆ มาวางในบริเวณนี้นะคะ อันนี้เป็นแนวทางการ นะคะ ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้เราก็เรียนวิธีการนะคะ กระบวนการของการ จัดการงานบ้านไปแล้วนะคะ ก็จะมีการวางแผนใช่ไหมคะ ข้อที่ 1 เราต้องรู้จักวางแผนนะคะ เมื่อวางแผนแล้วเราก็จะต้องปฏิบัติตามงานที่เราวางเอาไว้ และข้อสุดท้ายก็คือประเมินผลงานของเรานั่นเองว่าเป็นไปตามที่เรากำหนดไว้หรือเปล่านะคะสำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ การบ้านท้ายบทเรียน คุณครูจะให้นักเรียนนะคะ บอกความหมายของการจัดงานบ้านอย่างเป็นระบบมันคืออะไร ข้อ 2 นะคะ กระบวนการจัดการงานบ้านอย่างมีระบบมีอะไรบ้าง เมื่อกี้นี้พูดไปแล้วสรุปไปแล้วนิดนึงนะคะ และข้อ 3 นะคะ ให้นักเรียนเขียนตารางแผนการทำงานของคนในครอบครัวตัวเองมา 1 วันนะคะสำหรับงานของนักเรียนชั้นป.5 ไม่ยากเกินไปนะคะ ถ้าใครมีตรงไหนไม่เข้าใจสามารถสอบถามคุณครูได้ตลอดเวลานะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ